สวัสดีค่ะ คุณครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เคารพทุกท่าน เนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ 69 ประจำปี พ.ศ. 2568 ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ในนามของผู้บริหารพนักงานสำนักงานเลขาธิการkhurusapha ขอส่งความปรารถนาดี และส่งกำลังใจแก่คุณครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน วันครูเป็นวันสำคัญของผู้ประกอบวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งทุกท่านได้ทุ่มเท แรงกาย แรงใจ เสียสละอดทน ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้แก่ลูกศิษย์ จนเขาได้เติบโต เป็นคนดี มีความรู้ความสามารถ มีสัมมาชีพ และมีการดำรงชีวิตในอนาคตข้างหน้าได้อย่างมีความสุข วันครูปีนี้ ภายใต้หัวข้อ เรียนดี มีความสุข ครูไทยร่วมใจปฏิวัติการศึกษา เพื่อสร้างเด็กฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ ในโอกาสวันครูปีนี้ ดิฉันขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลก ตลอดจนเดชะพระบารมี แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โปรดอภิบาลประทานพร ให้ทุกท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ และความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีกำลังกาย กำลังใจ กำลังสติปัญญาที่เข้มแข็ง เพื่อร่วมกันเป็นกำลังสำคัญ จับมือไว้และไปด้วยกัน เพื่อพัฒนาผู้เรียนและการศึกษาของชาติ ให้เจริญก้าวหน้าสืบไป ขอส่งกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ